สวัสดีครับวันนี้ Tatarr อยู่ที่ตรงข้างหลังนี้จะเป็นหัวลำโพงนะครับตอนนี้ก็ยังไปเที่ยวตลาดน้อยนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ประมาณฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม ใช่ครับฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวจะไปตลาดน้อยกันอยู่ ถนนเจริญกรุง22นะครับ ฝั่งนี้นะครับเราจะไปกันทางข้ามถนนทางฝั่งนู้นนะครับ ไปกันเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี้จะเป็นเรือไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมเนี่ย เรือไฟฟ้า ไปแล้วเรือไฟฟ้า กำลังเดินหาทางเข้าตลาดน้อยท่านผู้ชม ก็บอกว่าอยู่ตรงสะพานที่3เดินดูก่อนไม่เคยมาเหมือนกันท่านผู้ชม ตลาดน้อยก็ไม่เคยมา เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถามเขาไปเรื่อยๆแล้วกันไม่รู้ทาง นี่จะเป็น คลองผดุงกรุงเกษมนะครับตรงนี้ ผมไม่เคยมาผมมาถ่ายรูปไอ้เห็นเขาบอกถ่ายรูปสวย
นึกออกไหมฟุตบอลเราอะ เขาจ้างมาว่าเขียนหมดไปแล้ว60,000นะ
อ๋อแล้วรถเก่าๆอยู่ตรงไหนรถเก่าๆที่เป็นเหมือนรถเก๋งอ่ะเก่าๆ
นู่นอะตอนนู้นเลย
นะ
นี่เขาถ่ายหมดแล้วเขาทำหมดแล้วอะไร
นะ
เนี่ย
อ๋อนี่ศาลเจ้าปู่นี่ตรงไปนี่เลยเหรอเดินไปนี่เลยเหรอ
ตรงข้างสองฝั่งเนี่ย
อ๋อ
ฝั่งอันเนี้ย
เดินตรงเข้าไปเลยใช่ไหม
ของผมเนี่ย ดูไปสุดซอยเนี่ยดูข้างฝา
อ๋อ ครับ
ไอ้นักบอลน่ะเขาเขียนมาสองฝั่งเนี่ยฝั่งอันนี้นะ
อ๋อครับ
เดินไปก็เห็นว่าซอยนี้เดินเข้าไปตรงเรื่อยฝามือไปสุดฝาเลย
ครับเดินตรงไปเรื่อยๆเนาะขอบคุณครับ
อ่ะ ถ่ายตรงนี้ก่อน
มาตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับผม
ถ่ายฝั่งนี้ก่อนมันมีไอ้นักบอลเขาเขียนไปละ
ได้
60,000นะ
60,000ใช่ไหม
ของภาพฝั่งนี้ฝั่งนี้
ครับครับ
เนี่ยสุดเป็นนักเดี๋ยวหนูไปดูก็เห็น
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดฝามือ ไปดู เนี่ยเขาจ้างเขียนภาพนะ
เขียนภาพใช่ไหม
60,000
อืม
แต่นี่เขามาเขียนทีคนนี้ยายจ้างมาเขียน
ฮะ <laughs> เขาจ้างเขียนใช่ไหม
ด้วย
ขอบคุณครับ
ยายนี่ว่าโอ้ปี
ครับผม อันนี้เป็นชุมชนตลาดน้อยนะท่านผู้ชม ก็จะเป็น บ้านเก่าๆเนาะแต่มันก็ดู แบบว่า อยู่กันมานานแล้วประมาณเนี้ย กำลังหาซอยที่มันมีรถเก๋งอ่ะไม่รู้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดินดูก่อนนะท่านผู้ชม ยังหาไม่เจอ เจอแล้วท่านผู้ชม เจริญกรุง22ท่านก็บอกว่าเขาเป็นในซอยนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยซอยนี้ เดี๋ยวเข้าซอยนี้ไป เข้าซอยนี้ไปนะท่านผู้ชม ซอยเจริญกรุง22เห็นใหญ่เขาบอกก็เดินไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นบ้านเก่าๆน่าอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชม เป็นย่านบ้านชาวจีน ตั้งแต่สมัยโบราณ ก็จะมีการค้าขาย อยู่แบบเรียบง่ายท่านผู้ชม โอ้ร้านนี้ขายดีแน่เลยเจ้าดังแน่เลย ร้านนี้ขายดีเจ้าดัง จะเป็นชุมชนชาวจีนเพราะอยู่ กับเยาวราชใกล้ๆกับเยาวราช น่าอยู่ไหมท่านผู้ชม อยู่แบบเรียบง่ายเนาะอยู่แบบพอเพียง ไม่ได้หรูหรามากแต่ก็น่าอยู่นะ บ้านเมืองเขาก็สะอาดสะอ้านดีนะท่านผู้ชม อีกบริเวณนี้ก็จะเป็น วาดภาพนะครับเก่าๆนะ วาดภาพเก่าๆเหมือนเมืองจีนเลยท่านผู้ชม ข้างในนั้นเป็นถ่ายรูปได้ไหมนั่น ข้างในนั้นถ่ายรูปได้ไหมตรงนู้นนะ ทางสลับซับซ้อนมากท่านผู้ชม <laughs> กลัวหมาก็กลัวนะมีหมาไหมเนี่ย มาถูกทางไหมเนาะน่าจะถูกอยู่นะถูก รถเก่าๆที่เขาถ่ายรูปกันอยู่ตรงไหนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อุ้ยน้องแมว น้องแมวน่ารัก ตอนกลับยังไงเนาะ อ๋อเจอแล้วอันนี้ ตรงนี้จะเป็นรูปพระแล้วก็มีตอนนั้นเคยดู ใน วิดีโอฝรั่งเข้ามาถ่ายนี้แหละที่มันออกกำลังกาย แต่นั้นมาถูกทางละ แต่ว่า จะกลับถูกไหมท่านผู้ชม อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็น เหมือนอะไรสักอย่างนึง บ้านจีนหรือเมืองจีน <laughs> แต่ก็เก่าๆดีเนาะ ถ้าไม่บอกนี่นึกว่าอยู่เมืองจีนนะอยู่ต่างประเทศนะ เดี๋ยวไปหารถเก๋ง เก่าๆอยู่ตรงไหนไม่รู้ เห็นเขามาถ่ายรถเก๋งกัน อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เป็นชุมชนชาวจีนท่านผู้ชม แต่สะอาดสะอ้านนะน่าอยู่นะ บ้านเมืองเขาน่าอยู่เนี่ยดูสะอาดสะอ้านดี ชุมชนชาวจีน มันอยู่ติดกับเยาวราชน่ะไม่รู้ตรงนี้เขาเรียกเยาวราชหรือเปล่า เขตสัมพันธวงศ์เขาเรียกเยาวราชหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ดูบ้านเมืองเขาอะ ดูสะอาดสะอ้านไงน่าอยู่ Chinese Temple Fortune ศาลเจ้า โจซือกงแห่งตลาดน้อย โจซือกงแห่งตลาดน้อย ศาลเจ้าตลาดน้อยท่านผู้ชม มีให้อาหารปลาด้วยท่านผู้ชม ให้อาหารปลากรมเจ้าท่า เดี๋ยวซื้อนี่ให้อาหารปลาดีกว่า ให้อาหารปลา20 บาท ทำบุญศาลเจ้า อาหารปลาหนึ่งอัน เดี๋ยวไปโน่น ท่านผู้ชม โน่นอะตึกอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปให้อาหารปลากัน ออกตรงไหนเนาะ ออกไปให้อาหารปลาตรงไหนเนาะ ตรงนู้นแน่เลย ออกตรงนี้แน่เลย อันนี้เป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะท่านผู้ชม แม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน แต่ว่า ยังไม่รู้ว่าอาหารปลาให้ตรงไหนเพราะว่าหาทางออกกัน หาทางออกให้เจอกัน นี่มีทางเดิน อุ๊ย บ้าจางท่านผู้ชม บ้าจาง บ้าจางเบลเลอร์เลย บ้าจางเบลเลอร์มาล่าเลย อันนี้ พญานาคราช พญานาคราช กรมเจ้าท่าอ๋อตอนนี้กรมเจ้าท่า กรมเจ้าท่า เขาให้อาหารปลาตรงไหนครับ อาหารปลาให้ตรงไหน ตรงนี้ กรมเจ้าท่า
So our boat trip today, somewhere having the boat trip in the canal.
เดี๋ยวท่องเที่ยวมาเที่ยว โอ้นี่ไงปลา ขอเชิญสักการะ พระบรมสารีริกธาตุ บริเวณชั้นสองนะขึ้นไปดูกัน บริเวณชั้นสอง ต้องถอดรองเท้าไหมเนี่ย กรมเจ้าท่า เดินมั่วเลยท่านผู้ชมเพราะว่าไม่เคยมา <laughs> เดินมั่วเลย โอ้ยวิวนี้สวยอ่ะ อันนี้วิวนี้สวย โอ้ยมันมี เหมือนแบบนั่งทานกาแฟอะไรได้นะเนี่ยท่านผู้ชม อากาศดีดี อันนี้คือตรงไหนท่านผู้ชม <laughs> กำลังงงอยู่อ๋อมีพระด้วย นี่ไง สาธุ มีที่หยอดเงินไหมเนี่ย พระพุทธโลกุตตรธรรม ประชานาถ แล้วตรงนี้วิวสวยมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูวิวอุ้ย เรือไฟฟ้าท่านผู้ชม เรือไฟฟ้า20 บาท เรือไฟฟ้า20 บาท เดี๋ยวถ่ายวิวให้ท่านผู้ชมดูดีกว่า ถ่ายวิวให้ท่านผู้ชมดู ตรงนี้สูงมากตรงนี้ วิวนี้สวยนะไม่เคยมานะท่านผู้ชมวิวเนี้ย อ๋อมันอยู่ใกล้ไอคอนสยามนี่เอง ฝั่งนู้นเป็นไอคอนสยามท่านผู้ชมนั่นน่ะ คือที่เห็นอยู่เป็นไอคอนสยาม อันนี้ก็เรียก กรมเจ้าท่า กรมเจ้าท่า เห็นไหมท่านผู้ชม แล้วถ้าใครจะจินตนาการ สวยดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ อาร์ตกราฟิกตี้ อันนี้จะเป็น สาธุ ชุมชนที่อยู่อาศัย อันนี้จะเป็นมุมสาวไทย สาวไทยถ่ายรูป เอ้ยนี่ไงตลาดน้อยเจอแล้ว ตลาดน้อย นี่ตลาดน้อยเจริญกรุง22ตลาดน้อย เดินมั่วเลยท่านผู้ชมไม่รู้ซอยไหนเป็นซอยไหน <laughs> หาทางออกก่อนท่านผู้ชม <laughs> หาทางออกก่อน ตามเข้าไปเรื่อยเพราะว่าไม่รู้ทาง อุ้ยนี่ไง ยินดีต้อนรับ ชุมชนตลาดน้อย ก็จะมีอะไรให้ดูแปลกๆไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชม ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ บ๊ายบาย ตลาดน้อย